สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปแต่งหน้า กันน้ำนะคะเพราะวันนี้ก็จะมาแก้มือ <laughs> จากคลิปที่แล้วนะคะที่แต่งหน้าไปว่ายน้ำมาแล้วก็มีมาสคาร่าเลอะวันนี้ไปขนพวกอุปกรณ์เครื่องสำอางกันน้ำมาทำอีกคลิปนึงแล้วนะคะเป็นแต่งหน้าไปเล่นสงกรานต์นะคะก็คือกันน้ำนั่นแหละแต่ว่าคราวนี้เราจะมีธีมว่าเราจะไปเล่นสงกรานต์กันนะคะเลยดีกว่าว่าวันนี้วาจะใช้อะไรแต่งหน้าบ้างนะคะเริ่มกันเลยค่ะเริ่มแรกนะคะก็ใช้เป็นกันแดดค่ะตัวนี้นะคะเป็นกันแดดที่กันน้ำด้วยนะคะมี SPF 50 น่าจะเพียงพอแล้วก็ต้องเตรียมออกไปอันนี้ด้วยนะ ออกไป ใช้ต่อระหว่างวันอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเยอะๆค่ะ นี่นะคะ กันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมานะคะเราก็จะมาลงเป็น รองพื้นนะคะวันนี้ก็จะใช้เป็นตัวเดิมค่ะตัวนี้เจ๋งจริงนะมันกันน้ำนะคะก็คือ L'oreal True Match Genius นะคะว่าใช้สีเข้มสุดเลย G3 ใช้ฟองน้ำของเขา ค่อยๆกดที่หน้านะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมาปกปิด อะไรมากมายเนาะหรืออยากเนียนกริบก็ตามสะดวกเลยนะคะ โบกเข้าไป โบกเข้าไป หน้าผากหน้าผาก นี่นะคะทาทั่วหน้านะคะต่อมาเขียนคิ้วค่ะวันนี้จะใช้เป็นเขียนคิ้วตัวนี้นะคะของเธอนะคะเป็นเหมือนเป็นเจล ใช้เบอร์ 01 นะคะ วาดตามรูปคิ้วเลยค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่ากันน้ำ แน่นปึก มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่สามารถใช้ได้นะคะก็คือเป็นตัวที่เป็นพวกแทททูอ่ะ แต่ว่าอันนั้นอาจจะต้องมีการ ลอกออก หรืออะไรต่างๆนานานิดนึงนะอาจจะยังไม่สะดวก ใช้แบบนี้ดีกว่าเขียนง่ายดีนะคะ เจลเขียนคิ้วนะคะจากแบรนด์เธอ นะ คิ้วเป๊ะมากนะคะต่อมานะคะก็จะมาทาตากันนะคะจะใช้เป็นอายแชโดว์แท่งๆแบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะ waterproof นะก็เลือกสีมาตามชอบเลยนะคะวันนี้ว่าจะอยากได้แบบสดใสฟุ้งฟิ้งหน่อยนะเอานั่นแหละสีประมาณนี้นะคะนี่นะคะมาแล้วนะคะมาแล้วค่ะสีเขียวค่ะ โดดเด่นเห็นตาไกลนี่ เขียนแล้วก็เอา นิ้วเกลี่ยๆเอานะคะ วันนี้เรามาในธีม สงกรานต์ ปีกแมลงทับได้อีกนะมันเข้ากันไหมเนี่ย เอาสิม่วงเขียว ม่วงเขียวไม่ปรึกษาใครเลยจ้า การเลือกสีตรงนี้นะคะ อยู่ที่รสนิยม <laughs> คืออยากได้สีอะไรก็ทาๆไปนะคะ โอ้โห เด็ดดวงค่ะ เป็นไง ที่สุด นี่นะคะ เป็นไงล่ะ ต่อมานะคะก็จะเพิ่มมิติของตาด้วยอายไลเนอร์กันน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะทาให้ชิดขอบตาถามว่าที่จำเป็นไหมไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ว่าอยากให้ดูแบบว่า ตากลมโตนะคะ ก็ เขียนเพิ่มนิดหนึ่ง แปรงเกลี่ยนิดหนึ่งนะคะ จะทำให้ตาชัดขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ ซีเรียสเนาะไปเล่นน้ำต้องซีเรียสขนาดนี้ไหมไม่ต้อง <laughs> เอาธรรมดาก็ได้แต่ว่าเอาเถอะมาให้แน่น เสร็จแล้วนะคะ จะได้ตาบ้องแบวสวยงามเห็นไหม นี่เป็นสงกรานต์ใช่ไหม <laughs> ต่อมานะคะก็จะมาดัดขนตาปัดมาสคาร่าแหละไม่ต้องเยอะแหละ ดัดขนตานะคะ ที่ตาจริงๆลงสีเดียวสีส้มสีเหลืองสีเดียวก็ได้นะคะไม่จำเป็นที่ต้องมาแบบอะไรมากมายอันนี้ขำๆเป็นไอเดีย อยากใช้ทุกอันเลยอะไรประมาณนี้มาสคาร่าก็เลือกอันที่มันเขียนว่า waterproof นะคะก็มีหลากหลายยี่ห้อนะอันนี้ก็ถูกดีอะเอาอันนี้ Maybelline ปัดเข้าไปงัดเข้าไป เห็นไหมอะ กรีดตาไปซะเยอะเลยไม่เห็นเลย เอาเป็นว่าเราเห็นคนเดียวสบายใจเรามีขนตานะคะ ปัดไปค่ะจริงๆไม่ต้องปัดก็ได้นะขนตาเนี่ย เวลามันอะไรล้างเลิ้งหลุดจริงๆมันมีความรู้สึกว่า waterproof ก็จริงแต่ว่าถ้ามีอะไรล้างเข้าตรงเข้าตาก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่เราจะต้องครบเนี่ยถ้าเราจะต้องหน้าครบ เราก็จะปัดลืมบอกไปว่าวาใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะคะตอนนี้เพราะว่าไม่งั้นมันจะมอง <laughs> กล้องไม่เห็นเวลาไปเล่นน้ำสงกรานต์อ่ะไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์นะเพราะว่า บางทีมันมีแป้งมีอะไรเข้าตาขึ้นมานี่จะลำบาก เสร็จแล้วนะคะตาแบวมากนะคะต่อมาก็แก้มนะคะแก้มนะคะก็จะเลือกใช้เป็นสีส้มแดงอะไรก็ได้นะคะและใช้เป็นพวกเจลๆแบบนี้นะคะเอาวันไหนดีอะ ส้มนี่แล้วกันนะอยากแบบแก้มส้ม นี่ อันนี้ของ BISOUS BISOUS นะคะ Blossom Tint อุ้ยส้มไปหรือเปล่าเพราะว่ามือวนๆเอานะคะ ให้ดูไม่ตั้งใจ เฮ้ยดูตั้งใจว่ะ มันส้มมันไม่ได้แดงมันก็ดูตั้งใจนะอ่ะเดี๋ยวอันนี้เพิ่ม Cherry Lip แดงแดงนิดนึงให้มีสี กันน้ำทั้งสิ้นนะคะที่หยิบมา นี่เป็นส้มอมแดงบ่มแดด ตากแดดเยอะหน้าเลยเป็นอย่างนี้ หน้าแน่นมาก มากันที่ปากนะคะ ปากมีให้เลือกใช้หลายตัวนะคะ จะเป็น liquid lipstick ตัวที่ถึกทนอย่างนี้อย่างซุปเปอร์มามก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ว่าจะเลือกใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Melinda Lip Liner นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห หน้าเบิกบานมากๆ นี่นะคะ ก็ตาเขียวปากชมพูเป็นไงล่ะ คนอื่นไม่ทักให้มันรู้ไป เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าไปเล่นสงกรานต์นะคะ เดี๋ยวขอใส่ prop ก่อน นี่ นะเฮ้ ยังไม่หมด นี่ นี่ นี่มีแป้งด้วยจัดเต็มมาก เอ๊ะเหมือนทาครีม ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มาเต็มมาก แล้วก็ นี่พร้อมแล้วค่ะ จะไปเล่นสงกรานต์ ดูจริงจังเนาะ นี่ใส่แว่นป้องกันตาไว้นะคะ มีแว่นอันนี้ก็ถือว่าดีมาก มันจะได้ไม่มีใครฉีดเข้าตา ไม่เป็นไรเลยนะคะ เพราะว่าเดินใส่แว่นอยู่ นี่นะคะก็ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมมากๆเลยอะเพราะว่าทุกอย่างมัน waterproof นะ นี่ โดนน้ำนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็แบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะไปลองโดนน้ำเยอะๆดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เหนื่อย ดูเครื่องสำอางใกล้ๆนะคะ ตาไม่มีกระเทือนเลยนะคะ ผิวก็ยังอยู่ มีการรองพื้นอยู่เหมือนเดิม คิ้วนี่ก็คือ ไม่มีเลอะเลือนเลย นี่ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะสำหรับเครื่องสำอางที่วันนี้ว่าได้ลองแต่งดูนะคะ ไม่เฟลเหมือนรอบที่แล้วแล้วนะสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครในโลกค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้ขึ้นจากสระแล้วนะคะ ก็ จะเห็นได้ว่าสภาพหน้ายังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ยังมีคิ้วตา แก้มไม่ค่อยมีแล้ว แล้วก็แบบผิวรองพื้นได้อยู่เหมือนเดิมมากๆ ส่วนปากเนี่ยก็จะมีข้างในหายไปนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคมากๆ สะเทินน้ำสะเทินบกมากๆนะคะ โอ้ยเลิศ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  ใช้ได้